โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะผมก็ วันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตที่ เท่าไหร่วะ ที่ 7.5 นะผมก็อัปเดตนี้ได้เพิ่มในส่วนของ game pass เข้ามานะนี่เลยไม่รู้ว่า bug ไหมครับผมก็ผมไม่ได้เป็นคนทำ game pass นะก็ถ้ามาแจ้งว่า bug ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าแก้ไงครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลามาทำ map Nam Piece เลยนะผมเพราะว่าทำ map ใหม่อยู่นะ map ใหม่ที่ผมจะเปิดในเร็วๆนี้ นะครับผม ก็เราติดตาม map ใหม่กันได้นะ หรือว่าใครอยากเล่น Nam Piece 2ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ map Nam Piece 2ลิงก์ อยู่ใต้คลิปนะผมแล้วก็ลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะผมก็ อัปเดตนี้เพิ่ม โอคารุนเข้ามานะผม ก็มีทั้ง แปลงร่างกับ skill นะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาบลับนะครับผมดาบลับจะไม่สอนหานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายังไงนะผมก็ วิธีหาโอคารุนนะ อย่างแรกนะผม เอาบินมาแป๊บนึง เฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะผมก็ โอ้โหบินช้าเกิน โอเคนะผมก็ ที่ทำอยู่ ตรงไหนวะ อาจจะสอนหาไอ้นี่แล้วก่อนละกันนะผมเป็น skill แปลงร่างที่แปลงร่างนะเป็นของสงสัยนั่นแหละเรียกง่ายๆนะ จะอยู่ตรงนี้เลย นี่นะผม ใช้เงิน100 ล้านบวก banana นะผมก็จะเป็น ในส่วนของ เนี่ยผม โอคารุนแปลงร่างนะผมเป็นยังไงดูใช้ดู โอเคนะผมก็ชื่อก็จะเป็นแบบนี้นะโอคารุนออร่านะผม
すげえ、力が溢れてくるぜ。でもすげえ打つ。
นี่เป็นแบบนี้นะผมบวกเลือก5 ล้านนะผม เท่อยู่นะเนี่ย
จากเทรดเดอร์หลายพัน
ถ้าผมก็ต่อไปก็จะเป็นโอคารุนนะผม
ราคาที่ได้
นี่นะวิธีหานี่นะผมโอคารุน วิธีหานะผมเอ้ยของที่ต้องใช้นะผมก็ เข้ากับ20 ล้านแล้วก็ banana แล้วก็ไข่1ไข่2นะผมหาไข่2หาไงหาจากก้อนนี้ เนี่ยผมจะมีโอกาส drop ไข่2นะผมมอนพวกนี้ นะ ต่อไปก็จะเป็นไข่1หาจากเกาะทรายนะผม เกาะทรายอยู่นี่ นี่นะผมก็เข้าไปเลยนะผม ก็ไปคลิกนะผมก็จะมีโอกาส drop ไข่1นะ ต่อไปก็เป็น banana ผมก็หาจากตรงนี้ นี่นะผม เข้าไปเลยอุโมงค์ เนี่ยผมก็จะมีบอสโอคารุนอยู่นะ ก็ตีไปนะผมโอกาส drop 20% นะผม ก็พอเรามีของครบแล้วนะผมก็ตามด้วยค่าหัว20 ล้านนะผมให้เรามากดกับไอ้ที่เดิมนะอ๋อเฮ้ยอ๋อบักอ๋อไปไหนวะนั่นอะโอเคนะผมก็นี่นะ แล้วก็ขอ spoil หน่อยนะ ก็เกาะนี้น่าจะเป็นเกาะของ map โคโดคันพีนะผมก็รอติดตามดูกันได้นะผม ใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เหมือนเลยแหละ เป็นเกาะ เหมือนจะเป็นของโคโดคันพีนะ แต่แค่พี่น้ำเขาน่าจะเอามาแหละโอเคนะผมก็พอมีของครบปุ๊บก็กดกับ E ตัวเลยนะเนี่ยผมกดกับตัวนี้เลยนะ <coughs> นะผมเราก็จะได้โอคารุนมานะผม อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะมาในอยู่ในช่วงรีวิว skill เลยแล้วกันนะ โอเคนะผม ก็จะมีด้วย3 skill ด้วยกันนะผม เปิดชีบอกก่อน skill Z นะ นี่นะผมเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น skill X นะ
สัมผัสประสบการณ์ XM เต็มรูปแบบด้วยแอปของเรา การันตีคะแนนดาวสูงจากเทรดเดอร์หลายพัน รับโบนัสก้อนโต
นี่นะผม skill
ราคาที่ได้
X การพุ่งนะ กราฟิกเปิดต่ำว่ะเดี๋ยวเปิดสุด เฮ้ย เปิดสัก4พอแล้วกัน ให้มันพอเห็นนะ เอาใหม่นะ skill Z นะผม เป็นการขวดลงพื้นนะ skill X ครับผม skill X cooldown เป็นการพุ่งนะผม skill C เป็นการหมุนนะผมอาจ damage อาจจะแรงไม่เท่าซูคุนะเดี๋ยวจะไป buff ให้นะ ถ้าเป็นซูคุนะมันแรงจริงนะผมขอยอมรับเลย เดี๋ยวจะไป buff ให้นะผมก็อัปเดตนี้ก็มีแค่นี้แล้วผมก็รีบๆหากันนะโอคารุนอาจจะเอาออกนะผมเหมือนจะเป็นตัวอีวินนะก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย